One, two, three, come on!
สวัสดีครับที่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม .สาม กันนะครับ เรื่องสถิติ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้า สี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ ห้า ครับ โจทย์บอกว่าแผนภูมิรูปวงกลม แสดงรายจ่ายในเดือนมกราคมของครอบครัวหนึ่ง ดังรูปนะครับ ถ้าในเดือนมกราคม ครอบครัวนี้จ่ายค่าเดินทางเป็นเงิน เก้าร้อยหกสิบ บาท แล้วครอบครัวนี้มีรายจ่ายทั้งหมดกี่บาท อ่าถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ก็จะให้มาค่าอาหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าเดินทางยังไม่บอกมานะครับ ค่าใช้จ่ายอื่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็ค่าเช่าบ้าน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งขั้นแรกครับเราจะต้องหาค่าเดินทางก่อนแล้วกันนะครับค่าเดินทาง เท่ากับนะครับ แผนภูมิรูปวงกลมครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบด้วยในวงเล็บบวกกันนะครับ มีค่าอาหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าใช้จ่ายอื่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าเช่าบ้านอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็จะได้อ่ะหนึ่งร้อยนะครับ ในวงเล็บนะครับรวมกันนะครับ ก็จะได้ เก้าสิบสอง นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าเดินทางจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบกับ เก้าสิบสอง จะเท่ากับ แปด นะครับอ่ะหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะค่าที่หนึ่งได้แล้วนะครับ ค่าเดินทางเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับให้ค่าเดินทางมาเป็นเงิน เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ อ่าดังนั้นเราต้องหาว่าเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราก็เลยกำหนดให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ค่า รายจ่ายแล้วกันนะครับ เอารายจ่ายทั้งหมด เท่ากับ A บาทนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเดินทางนะครับ เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ คือ แปด ส่วนที่หนึ่งร้อย คูณกับเงินทั้งหมดนะครับ รายจ่ายทั้งหมดคือ A นะครับ เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ดังนั้นถ้าต้องการหา A นะครับอ้าวก็ ชัก เก้าร้อยหกสิบ ลงมานะครับ จากนั้นก็คูณส่วนกลับของ แปด ส่วนที่หนึ่งร้อย นะครับ ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับก็ต้องคูณส่วนกลับก็ต้องเป็นคูณด้วย หนึ่งร้อย ส่วนด้วยแปดนะครับ มีการตัดทอนก็ได้นะครับ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สิบสอง ได้เก้าสิบหก เติมศูนย์ไปตัวหนึ่งจากนั้นก็ตัวที่เหลือคูณกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้ หนึ่งสองศูนย์ อ่ะเติมศูนย์อีกสองตัวนะครับ ดังนั้น A ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่สี่นี้นะครับ เขียนว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.